มื่อวานนี้ผมก็ถามไป พลเอกประวิตรบอกท่านต้องลงบัญชีรายชื่อนะเพราะอะไรเพื่อความสง่างามไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมองว่าเดี๋ยวมาเป็นนายกโดยผลพลอยได้
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าผมก็บอกโอ้ท่านจะสง่างามมาสง่างามมากๆถ้ามาดีเบต ท่านผู้ชมฮะ เกิดความเห็นต่างก็ขึ้นมา พลเอกประวิตรรองนายกโพสต์ข้อความเมื่อเช้าที่ผ่านมาประเด็นเรื่องถูกเชิญไปตอบคำถามหรือดีเบต แล้วก็มีการอ้างอิง ผมได้ทราบมาว่าพิธีกรรายการข่าวรายการหนึ่งประกาศเชิญชวนผมออกอากาศให้ผมออกดีเบต ผมปราบปลื้มเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับความปรารถนาดีที่ท่านส่งมาถึงผมขอบพระคุณครับท่านฮะ แต่อย่างที่ผมบอก ผมเลือกจะสื่อสารกับท่านด้วยวิธีการที่ผมคิดว่าสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ยินดีจะพบปะกับทุกท่านแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดความเห็นแต่ขอเป็นแบบพูดคุยส่วนตัว พร้อมเสมอ ได้แลกเปลี่ยน แล้วก็ไล่เรียง ไล่เรียงว่าทำไมถึงไม่เลือกที่จะไปร่วมในการประชันวิสัยทัศน์ระบุ ผู้นำ ที่มีความรู้ความสามารถที่สุด ประเทศควรจะมีเพื่อให้เป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการนำพาประเทศ แต่ประเด็นที่ต้องแลกเปลี่ยนกันก็คือผู้นำที่มีประสิทธิภาพวัดด้วยอะไร แล้วก็ไล่เรียง ความรู้ความสามารถความมีประสิทธิภาพของผู้นำประชาชนสัมผัสได้ด้วยอะไรวิธีไหนจริงอยู่ การพูดเป็นวิธีหนึ่งที่ใช้โชว์ความรู้ให้ประชาชนรับทราบถึงประสิทธิภาพผู้นำ แต่การพูดไม่ใช่วิธีเดียว ที่จะทำให้ประชาชนรู้ถึงความสามารถความมีประสิทธิภาพของผู้นำ ในความเป็นจริง ความคิดคำพูดการกระทำ ที่มนุษย์ใช้สื่อสาร คำพูดเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สะท้อนความเป็นจริงของความรู้ความสามารถได้น้อยที่สุดเพราะ คนพูดเก่ง
คนพูดเก่งสามารถพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นแม้กระทั่งไม่เคยคิดได้ง่ายๆ
เพียงแค่คิดขึ้นเฉพาะหน้าว่าจะพูดยังไงให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ใช้ศิลปะพูดโน้มน้าวให้คนฟังเชื่อในสิ่งที่แม้แต่ตัวเองไม่เคยเชื่อก็ได้การยืนยันความรู้ความสามารถด้วยการพูดจะว่าไปแล้ว
เป็นเรื่องที่เชื่อได้น้อยที่สุด
เพียงแต่
การแข่งขันทางการเมืองโดยเฉพาะในประเทศตะวันตกความเป็นผู้นำที่ดีหรือไม่นิยมใช้โวหารวาทกรรมเป็นเครื่องวัด
การดีเบตในความหมายของการโต้วาทีแสดงวาหารจึงเป็นเรื่องสำคัญ ประกอบกับวัฒนธรรมสังคมที่สื่อมีบทบาท มีอิทธิพลชี้นำความคิดประชาชนและการดีเบต เป็นวิธีการที่สื่อมวลชนแสดงบทบาทได้โดดเด่นสมประโยชน์ทุกฝ่าย นักการเมืองได้แสดงตัวตนสื่อได้แสดงบทบาทประชาชนได้ฟังการโต้วาทีถกเถียงของคนมีชื่อเสียงทั้งทั้งที่
การดีเบตไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าการแสดงให้เห็นว่านักการเมืองคนไหนพูดเก่งมีไหวพริบในการตอบโต้ได้ดี
ซึ่งไม่อาจเกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถที่เป็นจริงของนักการเมืองคนนั้นเลยก็ได้ ผู้นำที่พูดไม่เก่งดีเบตไม่ดีอาจจะ
มีความรู้ความสามารถเหมาะกับความเป็นไปของประเทศในปัจจุบันมากกว่าก็เป็นได้
พลเอกประวิตรยิ้มแล้วก็บอก ยกตัวอย่างพลเอกเปรมหรือสีจิ้นผิง ก็ไม่ต้องไปดีเบตกับใคร แล้วก็ปิดท้ายท่านผู้ชมฮะท่านบอก ไม่จำเป็นต้องแข่งขันเอาชนะกันว่าเป็นผู้มีความสามารถในการโต้เถียงเก่งกว่า ประสิทธิภาพของผู้นำไม่ได้วัดกันที่ตรงนั้น
อืม
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมนัดไปจับเข่าคุยกับท่าน รับประทานผัดซีอิ๊วสักนิดหนึ่งจะดีไหม
ค่ะ
ทั้งหมดคือเรื่องเล่าสา